สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโดนเปรียบคนเก่าแอน ภัททิราประโยคเดียวร้องไห้จนเกือบขาดใจกว่ารักจะลงตัวเสียน้ำตาไปแล้วเท่าไรชาคริตแอนย้อนเล่าดราม่าน้ำตาหลั่งรินเมื่อครั้งประกาศแต่งงานเจอจัดหนักถึงขั้นเครียดโดยทั้งสองได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงเรื่องราวที่ผ่านมาอัปเดตชีวิตหน่อยเป็นครอบครัวมากี่ปีแล้วชาคริตตอบว่าเกือบ5 ปีแล้วมีความสุขมากมันเรียบง่ายได้อยู่กับธรรมชาติทำงานเสร็จก็กลับไปทำสวนที่จันทบุรีถามว่าเหมือนที่เราฝันไหมชาคริตตอบว่าผมค่อนข้างมองชีวิตเป็นอะไรที่เรียบง่ายอยู่แล้วด้วยสายงานที่วุ่นวายทำงานตื่นมาแล้วต้องไปเป็นใครก็ไม่รู้ในเรื่องการแสดงพอเรากลับมาบ้านก็อยากจะอยู่บ้านให้แบบเรียบง่ายที่สุดถามว่าครอบครัวนี้สมบูรณ์แบบเพราะมีลูกแล้วชาคริตตอบว่าใช่น้องโพ4 ขวบปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาถามว่าน้องโพเวลาอยู่ที่บ้านดื้อไหมชาคริตตอบว่าไม่มีความดื้อแค่ซนมากถามว่าแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่ต้องฝ่าฟันต่างๆนานาโดยเฉพาะคุณแอนมีเม้นต์ต่างๆว่าไม่เหมาะสมไม่สวยกระแสตอนนั้นเป็นยังไงบ้างแอนตอบว่าค่อนข้างแรงมากด้วยค่ะอย่างเรื่องงานแต่งเราก็มีการเตรียมมาพอสมควรเพียงแค่เราไม่ได้บอกใครเพราะเราอยากแต่งกันเงียบๆแต่ว่าก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเชิญหรือว่าเพื่อนฝูงที่เราเชิญเรารู้ว่าต้องมางานวันนี้แต่พอวันที่ข่าวออกมันใกล้กับวันที่แต่งเต็มทีแล้วเราก็เลยช็อกแล้วมันก็โดนกระแสค่อนข้างแรงมากถามว่าอะไรบ้างที่แรงที่สุดที่เราจำจนถึงวันนี้แอนตอบว่าที่แรงสุดๆคงจะด่าครอบครัวว่าเลี้ยงลูกมายังไงให้จับผู้ชายแล้วท้องมันจิตนะคะค่อนข้างจะรู้สึกว่าไม่ได้รู้จักเราแต่ตัดสินเราด้วยอะไรซึ่งเราก็คุยกันตลอดสิ่งที่มันทำให้เราผ่านมาได้ก็คือตัวเขาด้วยตัวครอบครัวด้วยถามว่าเคยร้องไห้กับชาคริตไหมแอนตอบว่าหุยร้องชาคริตตอบว่าร้องครับก็เสียใจว่าเขาทำอะไรผิดผมก็บอกขอโทษเขาไปสิ่งที่เราไม่ได้บอกใครตอนนั้นเพราะว่าเราเองก็อยากมีชีวิตเหมือนคนทั่วไปซึ่งผมพูดหลายครั้งแล้วล่ะเพราะเรารู้ว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดคนเริ่มเข้ามามีความอยากรู้อยากสนใจเพราะด้วยความที่เป็นตัวเราเองสิ่งที่ผมกลัวที่สุดที่ทำให้อยู่กันไม่ได้ก็คืออาจจะเป็นไปกระทบกับครอบครัวเขาหรือเปล่าที่แบบภายใน3 ชั่วโมงภายในข้ามคืนทุกคนมาสนใจ เขาจะช็อกหรือเปล่าเพราะเขาใช้ชีวิตปกติมาตลอดถามว่ากับคำถามที่ว่าไม่ท้องไม่แต่งแอนตอบว่าวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์พี่คริสก็มาขอโทษที่ทำให้เราต้องเจอสถานการณ์แบบนี้แต่ถามว่าไม่ท้องก็ไม่แต่งคือจริงๆเราสองคนมีการคุยกันไว้นานมากแล้วตั้งแต่พอเริ่มคบกันเราบอกว่าเราจะไม่เสียเวลากับการคบถ้าเราคบเราจริงจังเรามีลูกเลยนะเราคุยกันแบบนี้เลยชัดเจนชาคริตตอบว่าไม่ได้คิดว่าจะจัดงานแต่งงานเลยด้วยซ้ำคือผมเองก็เคยผ่านชีวิตการมีคู่ซึ่งตั้งแต่แฟนมามีคู่แล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จมันก็เลยทำให้มุมมองชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่งกับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโฟกัสที่ตัวเราดีกว่าอย่าไปโฟกัสในวงกว้างมีความสุขแค่ไหนยังไงเราอยากเป็นแบบไหนเราก็เป็นอย่างนั้นบางคนแต่งงานอาจจะไม่อยากมีลูกก็ได้แต่การที่เรามีลูกเราอยากมีลูกไม่ใช่ว่าเราต้องแต่งหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันเหมือนจัดงานเลี้ยงเพื่อให้เพื่อนๆผู้ใหญ่มารับรู้เพื่อให้เกียรติกับทางครอบครัวเขาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ